ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมต่อศักดิ์ครับ กับช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้นะครับผมมีโอกาสได้มาที่จังหวัดชัยนาทนะครับท่านผู้ชม ผมมาอยู่ที่ตำบลวังตะเคียนนะครับอำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาทนะครับท่านผู้ชม ผมพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินแปลงสวยครับต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับเป็นแปลงทางด้านหน้าของท่านผู้ชมนี่เลยนะซึ่งในบริเวณที่ดินของแปลงที่ดินตอนนี้นะครับเป็นนานะฮะต้องบอกว่าน้ำดีด้วยนะครับแล้วก็ที่ดินแปลงนี้ติดคลองแล้วก็ติดเหมืองสาธารณะทางด้านหลังนะครับ บริเวณหน้าแปลงของที่ดินของเรานะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ส่วนบริเวณท้ายแปลงของแปลงที่ดินแปลงนี้นะ40 เมตรครับท่านผู้ชม ติดคลองสาหร่ายนะครับตามภาพอินเสิร์ตที่ผม ขึ้นให้ท่านผู้ชมดูนะครับเรื่องของแนวขอบเขตนะท่านผู้ชมนะทางด้านขวามือนะครับเนี่ยแนวนี้จะเป็นแนวนี้ไปเลยนะครับท่านผู้ชม จะมีความลึกอยู่ที่350 เมตร ท่านผู้ชม350 เมตรนะ ใครอาจจะมองว่าเป็น เขาเรียกอะไรนะแบบนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าสำหรับความรู้สึกเวลาที่เรามายืนอยู่ตรงแปลงที่ดินจริงๆแล้วมันไม่ใช่จริงๆนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีลักษณะที่ใหญ่นะครับแล้วก็เนื้อที่ตั้ง10 ไร่นะครับลักษณะขอบเขตเท่าๆกันด้านท้ายแปลงอยู่ทางด้านนี้นะท่านผู้ชมนะตรงนี้ครับประมาณ 40-50 เมตรนะที่ติด เหมืองสาธารณะนะท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดู ขอบเขตทางด้านหลังด้วยนะครับซึ่งบริเวณแปลงที่ดินนะท่านผู้ชมที่ดินตรงนี้นะครับสามารถทำข้าวปลูกเนี่ยทำนาเนี่ยได้เนี่ยประมาณ2 ครั้งเนี่ยได้แน่นอนนะครับซึ่งในปีไหนนะที่ น้ำดีๆนะครับก็อาจจะทำได้ถึง3ครั้งนะครับดูดิท่านผู้ชมดูจากแนวข้าวที่ขึ้นเนี่ยครับ ข้าวเขียวเลยนะพูดถึงนะครับแล้วก็ไม่มีหญ้าแปลว่าคนทำเนี่ยต้องบอกว่าเขาคุม ทำได้ดีมากครับ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมนะครับมาจากกรุงเทพนะฮะ230 โลนะครับจนมาถึงหน้าแปลงที่ดินเลยนะ แล้วก็ห่างจากตัวจังหวัดชัยนาทนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่35 กิโลนะฮะ ก็ถือว่าไม่ไกลนะท่านผู้ชมนะแล้วก็จากตรงนี้เลยนะจากหน้าแปลงที่ดินเลยนะครับท่านผู้ชมไปอำเภอหนองฉางซึ่งอำเภอหนองฉางเนี่ยนะครับจะมีโลตัสนะครับก็ออกไปจากตรงนี้แค่ประมาณ10 กิโลนะฮะ ก็ถือว่าไม่ไกลอีกนะครับ แล้วก็อีกอย่างครับท่านผู้ชมบริเวณแปลงที่ดินเนี่ยนะจะเป็นทางเชื่อมหมู่บ้าน ระหว่าง วังตะเคียนนะครับแล้วก็ไปวังน้ำขาวนะครับจะเป็นทางเส้นนี้ถือว่าเป็นทางเส้นหลักเหมือนกันนะฮะที่คนในหมู่บ้านใช้ตั้งแต่ผมมารีวิวเนี่ยนะครับก็มีคนผ่านไปผ่านมาเยอะมากนะครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่ติดตามช่องต่อศักดิ์นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ จะได้ไปเปิดการมองเห็นให้กับท่านผู้ชมท่านอื่นนะครับก็ขอบพระคุณนะ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมลงมาอยู่ที่แปลงที่ดินแล้วนะครับซึ่งบริเวณของแปลงที่ดินที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับจะติดทางสาธารณะคอนกรีตนะครับมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ50 เมตรครับท่านผู้ชมที่ดินอาจจะต่ำเตี้ยกว่าถนนประมาณ1 เมตรนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียของที่ดินแปลงนี้ละกันนะครับแต่มันก็ ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะท่านผู้ชมเพราะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ทางสาธารณะเนี่ยนะครับมันจะต้องสูงกว่าบริเวณของที่ดินนะครับ ขอบเขตครับท่านผู้ชมก็เป็นไปตามแนวที่ท่านผู้ชมชมไปตั้งแต่รีวิวตั้งแต่ตอนต้นแล้วกันนะครับท่านผู้ชมแต่พอลงมาดูจริงๆเลยต้องบอกว่าในเรื่องของดินนะครับแล้วก็ใครที่กำลังมองหาที่ดินสักแปลงหนึ่งนะครับที่อยากทำโคกหนองนาหรือว่าทำสวนเกษตรจริงๆนะฮะแล้วก็น้ำดีนะครับอันนี้เราต้องบอกว่าแปลงนี้เหมือนกับว่าเราขายน้ำกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมสามารถเจาะบ่อบาดาลได้ไม่ลึกด้วยเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูบริเวณท้ายแปลงของที่ดินแปลงนี้กันครับ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็อยู่บริเวณท้ายแปลงของที่ดินแล้วนะครับซึ่งต้องบอกเลยครับท่านผู้ชมว่าที่ดินแปลงนี้น้ำดีมากๆนะครับแล้วก็ตลอดแนวเนี้ยจะเป็น ลำรางนะครับที่ทางเจ้าของที่เนี่ยนะครับขุดเอาไว้นะครับเพื่อ ดึงน้ำจากทางด้านหลังเนี่ยเอามาใช้นะครับในที่ไร่ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมลองดูบรรยากาศนะนั่นนะคือทางด้านหน้าที่ของแปลงที่ดินครับ เนี่ยท่านผู้ชมผมอยากให้ท่านผู้ชมดูนะเนี่ยเขามีที่เล็กมีที่นิดที่หน่อยเนี่ยเขาก็ปลูกกันนะท่านผู้ชมเป็นพริกมีพริกมีมะเขือน่ารักมากเลยครับท่านผู้ชม นะสามารถอยู่อาศัยได้จริงๆนะครับแล้วก็ที่ดินทำการเพาะปลูกเนี่ยตรงนี้ต้องบอกเลยว่าดีผมอยากให้ท่านผู้ชมดูน้ำในเหมืองครับ เนี่ยในเหมืองน้ำนะฮะเต็มเลยครับท่านผู้ชมมองเห็นไหม
เห็นเห็น
เห็นไหม นะครับท่านผู้ชม ที่ดินโซนนี้นะครับท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับซึ่งเวลาโดยปกติแล้วสามารถทำนาได้2ครั้งอันนี้คือทำได้เลยนะฮะแต่เวลาที่น้ำดีๆอย่างปีนี้อาจจะทำได้ถึง3ครั้งนะครับแล้วก็สามารถตอกบ่อบาดาลได้นะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูผลผลิตพริกสักหน่อยดิ เนี่ยใช้ได้ไหม ผมว่าดีนะครับท่านผู้ชมปลูกไว้เขียวหมดนะฮะแดงด้วย
แดงแป๊ดเลยนะครับปลูก
ได้กินแล้วเนี่ยท่านผู้ชมชาวบ้านนะครับเอามาปลูกกันไว้นะครับเป็นวิถีชีวิตที่นะใครที่ต้องการใช้ชีวิตเรียบๆง่ายๆนะครับก็แนะนำเป็นที่ดินแปลงนี้เลยดีกว่านะฮะ น้ำดีดินดีเนี่ยท่านผู้ชมดูดิครับทางด้านซ้ายมือของผมนะฮะ เนี่ยลำรางนะครับดูน้ำในลำรางอีกสักครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมตรงนี้จะโล่งกว่าเมื่อกี้สักนิดหนึ่งครับ เนี่ยฮะ แล้วก็ลำรางตรงนี้นะครับลำเหมืองตรงนี้ก็จะมาพร้อมทางสาธารณะนะครับก็สามารถเอารถเข้ามาได้นะครับแต่ก็ไม่สามารถสวนเลนได้นะท่านผู้ชมนะ นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศท้องนาตอนเย็นครับท่านผู้ชมตอนที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5:30 ครับ สำหรับท่านใดที่อยู่เมืองหลวงคิดถึง feel บ้านนอกไหมฮะ เนี่ยตอนเย็นๆอย่างเงี้ยนะครับปั่นจักรยานเล่นนะครับ อันนี้ผมพาท่านผู้ชมเข้ามาดูครับเนี่ยพริก เนี่ยดูแล้วเหมือนเขาก็ปลูกไม่ได้จริงจังนะแต่แบบดินมันน่าจะดีอะท่านผู้ชม นะครับ นะฮะ เอาแค่ถ่ายอย่างเดียวไม่ต้องลักกลับบ้านเนาะ บอกกับตากล้องนะฮะ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็สำหรับเรื่องของขอบเขตก็คงมีเท่านี้นะครับแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมดูดีกว่านะครับจะได้นึกอยากมาอยู่บ้านนอกบ้างนะครับสำหรับท่านใดที่อยู่ในเมืองนะครับหรือว่าอยู่ในที่ทำงานนะครับลองหาเวลาออกมาสูดอากาศ feel บ้านนอกบ้านนาบ้างนะท่านผู้ชมนะเนี่ยครับบรรยากาศท้องทุ่งท้องนานะฮะจะทำให้เรานึกถึงสมัยก่อนนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับท่านผู้ชมเหมาะจริงๆครับสำหรับใครที่มองหาที่ดินสักแปลงหนึ่งนะครับที่อยากหลีกหนีความวุ่นวายนะครับ เนี่ยบรรยากาศตอนเย็นครับท่านผู้ชมประมาณ5 โมง 5:30ครับณตอนนี้นะฮะ เป็นไงครับท่านผู้ชมดูแล้วคิดถึงบ้านกันบ้างไหม นะครับ ที่มันสวยทุกแปลงนะครับท่านผู้ชมแต่อยู่ที่ว่าใครจะมีไอเดียแล้วก็มาพัฒนานะครับ เดี๋ยวผมฝากไว้ด้วยครับกับที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่10ไร่86ตารางวา บอกขายยกแปลงครับท่านผู้ชมในราคา 1,500,000 บาทนะครับฝากไว้ด้วยครับ ไว้พบกัน EP หน้าสำหรับ EP นี้คงมีเท่านี้สำหรับผมต่อศักดิ์พาเดินพาชมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ